สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ยามแลงๆนะครับผม เลิกเรียนแล้วนะครับมื้อนี้ที่ไปส่งคีย์บอร์ดนะครับทั้งเบิดสี่เครื่องนะครับสองเครื่องเป็นเครื่องน้อยนะครับ เอส เอ สี่หก กับ เอส เอ เจ็ดห้า นะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตบ่ได้แกะกล่องเพราะว่าฟ้าวนะครับเดี๋ยวสิไปแพ็คส่งเพิ่นบ่ทันนะครับผม ตัวนี้สิเป็นอ่า PastelSiamkey วันนะครับเด้อตัวนี้ที่ส่งไป นะครับ พร้อมคู่มือครับ คุณที่คุณทิติพงศ์นะครับอยู่ที่อ่าอุดรธานีนะครับผมตัวนี้ส่งไปอุดรนะครับ Pastel ครับ แล้วก็ Casio CTK ห้าห้าศูนย์นะครับตัวนี้มาใหม่นะครับเพิ่งมาเมื่อคืนนี่ครับพอดีลูกค้าเพิ่นโทรเข้ามากะเลย เพิ่นเอาเลยนะครับก็เลยเอาเพิ่นบ่ทันเห็นรีวิวเพิ่นเห็นรูปเพิ่นก็เอานะเพราะว่าเสียง แต่ก็เรียกว่าเสียงดีครับ ซี ที เค ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังแต่ละเครื่องนะครับเนาะ อ่ามาฟังแต่ละเครื่อง Pastel นี่ฟังดูแล้ว แต่ตัวนี้สิเช็คให้เบิ่งว่า อ่าสภาพการใช้งานเป็นจังไดนะครับพร้อมคู่มือนะครับเด้อนี่พร้อมคู่มือ ภาษาไทยนะครับมีที่นี่ที่เดียวเด้อคุณยังเฮ็ดแบบนี้ครับ นะครับหกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดริมนะครับ นี่ครับซ้ำกันครับหกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดริมนะครับ เป็นระบบ touching เหมือนกันนะครับ อ่าดังเบานะครับมาลองจังหวะครับ อ่าลองจังหวะนะครับ เขาก็จะใส่จังหวะโบเลโรเนาะอ่าสมมติสมมติโบเลโรกดตรงนี้ให้คอร์ดเข้ามา ตรงนี้เปลี่ยนเสียงเอาสุดหนึ่งสามสามเสียงโหวต เสียงออร์แกนหนึ่งสามสี่บวกเข้าไป นะครับปรับความเร็วก็อยู่นี่ครับลดความเร็ว tempo นะครับเพิ่มกับบวกขึ้นไปนะครับลดกับกดลงตรงมาตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสิผ่อนเสียงกลองเข้ากับผ่อนตัวนี้นะครับนี่แอคคอมนะครับเสียงแอคคอมเนี่ยเลี้ยวบวกบวกเข้าไป อ่าเห็นไหมครับ นี่เสียง อ่าสวัสดีครับผมนะครับหลังจากคลิปแรกนะครับรีวิวตัวล่างไปแล้วนะครับอาทิตย์สีมารีวิว Casio นะครับ ซี ที เค ห้าห้าศูนย์ นะครับ อ่าคุณยังสิไปเร็วๆเนาะนะครับตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนปิดนะครับอันนี้เป็น volume นะครับอันนี้ volume กลองนะครับอันนี้เป็นเสียงกลองนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับปรับกลองเนี่ยมากดปุ่มสีฟ้า อ่าปุ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มอ่าสีเขียวจะเป็นเสียงนะครับผมเข้ากับบวกลบได้นะครับ ออร์แกนนี่ก็คือเริ่มจากหกสิบเป็นต้นไป อ่าออร์แกนนี่จะเป็นเสียงเอาหกสิบเป็นต้นไปนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆครับ ดังทุกริมครับ ดังทุกริมนะครับ อันนี้ส่งไปที่อำเภอบ้านเข้านะครับ บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับผม อ่า เครื่องนี้นะครับ นะครับ เสียงออร์แกนกับ หลายๆเสียงนะครับ เป็นเสียงที่มวลนะครับ อ่า อันนี้คือหมอลำมูสมัยเก่านะครับ อ่า เสียงออร์แกนเก่าๆครับ มีเสน่ห์ครับผม มีหลายเสียงนะครับ เสียงเปียโนก็ได้นะครับ เนี่ยเสียงเปียโน ตัวนี้มันสีมวลเพราะว่ามันเป็นระบบอ่า touching นะครับ กดเบาดังเบากดแรงดังแรงนะครับ นะครับผมอ่าท่านใดสนใจกับตัวนี้คุณยังขายไป สองพันห้าร้อย ครับ ขายไปบ่แพงครับผม ตัวนี้ ห้าพันสองร้อย นะครับ สลับกัน ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจกับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับเด้อโทรมาถามถามไทยกันได้ครับ แถมหนังสือเก่าครับ นะครับ เครื่องนี้ก็แถมหนังสือเก่านะครับผมพอกันไหมครับผมขอบคุณครับ